สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ชื่อไก่น้อยนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องกาแฟนั่นเองนะคะ ไก่น้อยเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกาแฟมากๆเลยก็ว่าได้ วันหนึ่งนะเราจะกินประมาณ สองถึงสาม แก้ว ฟังไม่ผิดนะ สองถึงสาม แก้ว ซึ่งเป็น ยอดเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละหนึ่งร้อยบาทเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่า คนที่กินกาแฟเนี่ยมีอยู่หลายปัจจัยนะคะ อย่างแรกเลยอยากได้เรื่องแบบง่วงนอนตื่นมาฉันต้องได้กินกาแฟ อย่างที่สองกินแบบ แค่แบบฉันได้กลิ่นก็พอแต่ขอให้ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าบุคคลที่สามเนี่ยกินกาแฟ แบบงดกินจุกกินจิก ซึ่งแกเป็นคนคนที่สามนะคะ ชอบกินกาแฟเพื่อให้ตัวเองอิ่ม แล้วไม่กินจุกกินจิกในระหว่างวัน และที่สำคัญนะคะได้ ได้ได้ alert ด้วย อันเนี้ยคือคือแกเอง แต่ว่าพอได้มาเจอตัว In Coffee บอกเลยแกกินแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะ วันละหนึ่งซอง เพราะว่าควบคุมความหิวของกันในระหว่างวันได้ดีมาก ที่สำคัญนะ คนที่ชอบลดน้ำหนักนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ In Coffee คุม น้ำตาลหรือว่าแคลอรี่ต่ำด้วยที่สำคัญนะคะ ก็กินแล้วผิวดีด้วย แล้วก็ลดน้ำหนักได้ดี เพราะว่าตั้งแต่มาเจอตัวเนี้ยกินได้ประมาณน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ อาทิตย์กว่าๆแล้วรู้สึกว่าชอบมาก ที่สำคัญประหยัดด้วยหนึ่งห่อนะคะ จะอยู่ที่สิบซองเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากินวันละหนึ่งแต่ถ้าบางคนที่ติดมากๆ แนะนำสองก็ได้ แต่ว่าคุณจะไม่หิวจุกจิกระหว่างวันฝากไว้ In Coffee นะคะ